ซี่รถจะมาแล้วปั่นมาข้างหน้าแล้วครับ ถีบมาเลยเลิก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 กระดึบกระดึบเออหนึ่ง อึบสองเออ สาม สี่ มาเออขึ้นด้วย ห้าโอเคหกมาแล้วเจ็ดเออ ดีมากดีมากว้าว
เลี้ยวเลยอ่ะ
เลี้ยวเลยอ่ะ
ไป
มา
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรซี่ถอยหลัง มามาข้างหน้ามาหาพ่อนี่ เนี่ยดีมากดีมากกรึบกรึบ มาว่ามามาว้า อ่ามาปุ๊บปุ๊บอึ๊บอ่า ดีมากเลยครับลูกชายเก่งมาก มาหนึ่งสองสามอึ๊บอ้ายโอ้ยเกือบตก
เอาใหม่เอาใหม่
เอาเอาใหม่หนึ่งสองสาม เออ ถอยถอยถอยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ โอเคเอาใหม่หนึ่งสองสาม ถอยมาเลย นี่อ่า โอ้รถขัมเปอร์ รถมามาได้ถอยไหม อ่าเริ่มใหม่อ่าหนึ่งสองสามมา นี่นี่เก่งมากมากเก่งมากมากโอ้ โอ้ เฮ้ยรถเอียง ว้ายว้ายว้ายถอยถอย ถอยไหม มา มาแล้วมาแล้วอึบอึบ มานี่มานี่ สี่มานี่ หนึ่งสองสาม อึบ อึบ อึบนี่เก่งมากๆเลย